ทะลุเพดาน เปิดยอดติดตามไอจีของนักแสดงสาวช่องสามคนนี้ ทำไมพุ่งขึ้นต่อเนื่อง พุ่งหลักหมื่นทุกวัน เป็นนักแสดงอีกคนหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นสายฮาสำหรับแจ็คกี้ ชาเคอลีน มึ้นช์ โดยก่อนหน้านี้แจ็คกี้เธอได้ไลฟ์สดเผยความน่ารักแบบจัดเต็ม อย่างคลิปที่เธอได้โพสต์ลงอินสตาแกรมคลิปนี้นั้น เป็นคลิปที่เธอเข้าครัวทำอาหาร และร้องเพลงไปด้วยเต้นไปด้วย กับเพลง บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอ้าย และมีท่อนหนึ่งที่ร้องว่า อยากเป็นคุณหมอ เป็นพยาบาล อยากเป็นครู อีกอย่างคือหนูอยากเป็นแฟนอ้าย ซึ่งท่อนนี้สาวแจ็คกี้ได้ร้องว่าอยากเป็นแฟนอ้ายเกรทจ้า และคอนเทนต์ที่เธอนั้นลุกขึ้นมาแต่งตัวเป็นน้องบอกก็ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดี ซึ่งงานนี้ส่งผลให้ยอดผู้ติดตามในอินสตาแกรมของสาวแจ็คกี้นั้นเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และวันละเป็นหมื่นเลยล่ะค่ะ